เรามาอยู่ในบทบาทมาอยู่ในสถานภาพที่เรามีคู่ชีวิตมีครอบครัวมีลูกเรามีคนที่เราต้องรับผิดชอบคุณพ่อคุณแม่แล้วคนเหล่านั้นต้องการความรักพร้อมหน้าพร้อมตาการอยู่ด้วยกันแต่ว่าเรามักจะใช้ข้ออ้างว่าโอ้ไม่ว่างเลยงานยุ่งมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางคนนี่ทำเอามากๆจนเรียกว่าบ้าพลังอะบ้าพลัง สวัสดีครับ ก็เคยเห็นคนหนึ่งเขาถูกภรรยาถามบอกว่าที่รักรู้ไหมวันพรุ่งนี้เป็นวันอะไรโอ้โหเหงื่อแตกเลยครับ <laughs> เฮ้ยวันอะไรวะก็ไขสือไปก่อนนะฮะว่าจำได้สิปะโถเอ้ยวันสำคัญทำไมเราจะจำไม่ได้เสร็จแล้วก็เอาเนี่ยไปถามเพื่อนๆเฮ้ยเพื่อนเนี่ยเมียถามมานะบอกว่าจำได้ไหมพรุ่งนี้วันอะไรนึกไม่ออกเลยวันอะไรมัวแต่ทำงานเพื่อนบอกมีไม่กี่วันหรอกวันที่เจอกันครั้งแรกวันแต่งงานวันเกิดวันมีลูกคนแรกวันอะไรพวกเนี้ยอยู่แถวนี้ลองคิดดูลองคิดดูเฮ้ยเพื่อนนึกไม่ออกจริงๆนะเพื่อนก็เลยบอกว่าเฮ้ยง่ายๆเลยนะผู้หญิงเนี่ยแพ้เพชรถ้านึกไม่ออกซื้อแหวนเพชรไว้พอแค่รู้ไหมวันอะไรเปิดกล่องเห็นแหวนเพชรดีใจลืมเองไอ้นี่ก็เลยต้องตัดสินใจนะครับเป็นคนมีตังค์หน่อยก็เลยไปซื้อแหวนเพชรวงย่อมๆมาก็หลายตังค์เหมือนกันนะเสร็จแล้วถูกถามแต่เช้าเลยที่รักจำได้หรือยังวันนี้วันอะไรก็บอกได้สิแหมถือไว้ข้างหลังเลยนะเข้ามาใกล้ๆสิพอเดินเข้ามาใกล้ๆนี่ไงแทนแทนโอ้โหคุณภรรยาน้ำตาไหล เยิ้มกระโดดกอดแล้วบอกกระซิบที่ข้างหูโอ้เป็นสามีที่สุดยอดนี่กระทั่งวันพระยังซื้อแหวนเพชรให้เลยด้วยครับบางทีเราลืมเรามัวแต่ทำเรื่องที่เราคิดว่ามันสำคัญหลักการบางอย่างนะมันช่วยเราบริหารจัดการได้นะครับคือเราต้องเป็นคนเก่งเก่งแรกนะครับเก่งงานอันนี้เราต้องพูดถึงคนเราที่ทุ่มเทกับงานนี่เก่งงานอยู่แล้วเก่งคิดรู้จักคิดในสิ่งที่มันถูกต้องสิ่งที่มันสร้างสรรค์สิ่งที่มันดีอะไรแบบนี้นะครับเก่งดำเนินชีวิต ไอ้ตรงนี้คนไม่ค่อยคำนึงนะเก่งดำเนินชีวิตเช่นรู้จัก Coffee Break นะฮะเรามี Coffee Break เนี่ยครับเพราะว่าเราทำงานมามันตึงใช่ไหมครับบ่าย3มี Tea Break เพื่อเราจะเบรกหน่อยแล้วก็พักผ่อนหรืองีบสักนิดนึงเพื่อที่ให้มันสดชื่นขึ้นแล้วก็เราจะสามารถทำงานได้ดีขึ้นชีวิตเรายังต้องมี Coffee Break การเบรกคือการพักหรืออาจจะใช้เวลากับครอบครัวสักหน่อยนึงพูดคุยสนทนาทำให้เขารู้สึกอะครับเฮ้ยฉันสนใจเธอนะฉันคิดถึงเธออยู่นะถึงแม้ว่ามันจะยุ่งก็เอาสักนิดหนึ่งนะครับในวันหนึ่งโทรมา say hello หน่อยที่รักคิดถึงนะวันเย็นนี้ทำอะไรบ้างจะไปกินข้าวด้วยกันอย่าไปคิดบอกฉันทำมาทุกอย่างก็เพื่อเธอทำมาทุกอย่างก็เพื่อลูกนะผมคิดถึงเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่ชอบมากนะมีคุณพ่อคนหนึ่งนั่งในสวนนะฮะเป็นม้าแบบกำลังสบายแล้วก็มีลูกชายขี่จักรยานคันเล็กๆเนี่ยครับมาแล้วก็บอกว่าคุณพ่อขออีก5นาที5นาทีอยากถีบอีก5นาทีได้ไหมพ่อก็บอกว่า ได้โอเค5นาทีนะเขาก็ขี่ของเขาไปแล้วก็หายไปครบ5นาทีเนี่ยเด็กนี้ก็มานะเขาบอกพ่อยังไม่อยากกลับเลยอ่ะพอมีเวลาไหมขออีก5นาที5นาทีได้ไหมพ่อบอกว่าโอเค5นาทีสุดท้ายก็ได้นะเราต้องไปแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งมองดูอยู่อะครับแล้วก็คุยบอกว่าคุณเนี่ยน่าจะเป็นพ่อที่ใจดีมากนะเวลาลูกขอ5นาที5นาที2ครั้งแล้วเนี่ยถ้ามาครั้งที่3ก็คงจะให้อีกใช่ไหมผู้ชายคนนี้ก็บอกว่าใช่ถ้าเขาขออีกก็คงจะให้อาจจะให้นี่เป็นอีกครั้งหนึ่งสุดท้ายแต่คุณรู้ไหมผมไม่ได้ให้เวลาเขาหรอกเขาต่างหากอะที่ให้เวลาผมยังไงอะครับผมมีลูก2คนคนโตผมเนี่ยเขาขอให้ผมมาสวนสาธารณะนี่แหละพาให้เขาได้มีโอกาสขี่รถจักรยานมาเดินเล่นมาอะไรผมก็รับปากเขาแต่พอวันเสาร์ทีไรอ่ะผมก็ทำงานแล้วก็ลืมแล้ววันหนึ่งเขามีอุบัติเหตุแล้วก็จากเราไปผมไม่ได้ให้เวลาเขาผมก็เลยตั้งใจว่าเนี่ยเรายังมีลูกอีกคนหนึ่งถ้าเขาขอเวลามันไม่ใช่เราให้เขาเขาต่างหากที่ให้โอกาสเราที่จะดูแลเขาแล้วผมก็ว่าน่าคิดดีนะเรื่องน่ารักน่ารักแบบนี้มันจะเศร้าๆสักนิดหนึ่งนะครับในปัญญาจารย์บทที่4ครับผมชอบแต่ความจริงเราหลายคนก็รู้จักที่บอกว่า2คน ดีกว่านอนคนเดียว2คนก็ช่วยกันนะเวลาคนหนึ่งล้มก็จะมีคนหนึ่งพยุงแต่ก่อนหน้านั้นน่ะพระคัมภีร์บอกว่ามีคนคนหนึ่งเนี่ยอยู่ในภายใต้อนิจจังนะครับเขาทำงานสะสมเงินทองกระเม็ดกระแมกินก็ไม่ค่อยกินทำงานงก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 ไม่ยอมมีคู่อยู่คนเดียวทุ่มเทแต่พวกเขาไม่เคยถามตัวเองว่าทำไปทั้งหมดเพื่ออะไรทำไปให้ใครตายไปแล้วก็เอาไปไม่ได้ความสุขในชีวิตก็ไม่ได้หาไว้เลยไม่รู้จักพักผ่อนไม่รู้จักโลกอะไรเลยนอกจากทำงานทำงานอย่างนี้ก็เต็มไปด้วยความเครียดเหมือนกันนะฮะภาษิตจีนเขาบอกว่านกมันจะขึ้นสูงเนี่ยมันก็พึ่งคนนะคนจะขึ้นสูงต้องพึ่งเพื่อนแต่ถ้าเราไม่ปฏิสัมพันธ์กับใครเราไม่ได้คบใครไม่ได้ใช้เวลาไปหาไปสู่เนี่ยเราไม่มีเพื่อนหรอกครับมันอาจจะมีจำนวนตัวเลขเหมือนกับตัวเลข 4-5 พันใน Facebook ซึ่งไม่รู้จักกันแบบนั้นคิดถึงตอนที่เราเป็นคนโสดแล้วเราอยากแต่งงานดูสิครับโอ้บางทีคุกเข่าอธิษฐานอดอาหารอธิษฐานขอน้ำพระทัยขอคู่ครองพอได้มาแล้วทิ้งเขาไว้บ้านนะครับอยากได้ลูกพระองค์เจ้าข้าลูกเป็นของขวัญจากพระเจ้าขอของขวัญดีๆหน่อยพอพระเจ้าให้มาไม่มีเวลาให้ลูกของขวัญนะกลายเป็นของชำร่วยเลยคุณโอ้เวลาไปงานแต่งงานอยากได้ของชำร่วยนะครับเสร็จแล้วกลับถึงบ้านก็โยนจำไม่ได้ซ้ำว่าได้อะไรมาบางทีเราบอกว่าผมเป็นคนใช้เวลาอย่างมีคุณภาพเดี๋ยวผมจะบอกให้ใช้ปริมาณนะครับใช้มันบ่อยๆเพราะเราไม่รู้หรอกคุณภาพมันจะเกิดขึ้นตอนไหนบางทีนะเราตั้งใจเตรียมทุกอย่างแต่ไอคนที่เราจะใช้เวลาด้วยเขาไม่พร้อมมันก็ไม่เกิดคุณภาพบางทีเขาพร้อมแต่เราไม่พร้อมก็ไม่เกิดคุณภาพเคยนึกถึงภาพนี้ไหมถ้าใครไปลูกเสือไปเนตรนารีนะสมัยเด็กๆเวลาเราไปทำกิจกรรมพักแรมกันเนี่ยเสร็จแล้วมานอนในเต็นท์นะครับแล้วก็นอนคุยกันไปคุยกันมามันจะไปถึงตอนหนึ่งไอ้คุยเขาบอกให้นอนได้แล้วเสร็จแล้วมันจะมีเรื่องหัวเราะค้ามกันอยู่นั่นลั่นเต็นท์กันหมดมันคุณภาพแต่มันเกิดขึ้นจากปริมาณไอ้2คืน3คืนที่นอนคุยกันแล้วเราไม่รู้เลยมันจะเกิดขึ้นตอนไหนคุณมีคนที่รักอยู่พระเจ้าอาจจะได้มอบไว้ให้คุณแล้วแต่คุณรู้ไหมมนุษย์แสวงหาสิ่งที่ตัวเองต้องการแทบตายแต่มีโอกาสใช้เวลากับมันไม่มากเวลาที่อยู่ด้วยกันไม่ได้เยอะหรอกครับเรายังคงทำงานอยู่5ชั่วโมง6ชั่วโมงเหมือนเดิมแต่ว่าเขาขออาจจะไม่เยอะเป็นการนั่งคุยกันเป็นโอกาสไปกินข้าวด้วยกันกินขนมด้วยกันเดินอะไรด้วยกันถ้า พระเจ้าทรงให้ไว้นะฮะกับสิ่งที่เราอยากได้ทุ่มเทแสวงหาอย่าทิ้งไปครับมีเวลาคิดถึงอย่าลืมคนรักที่รอเราอยู่นะครับใครจำไม่ได้ก็นึกถึงเพลงอันหนึ่งกลับบ้านเรารักรออยู่ครับ